航空隊直縁配置に到達。防空体制移行完了。全艦最大戦速。
เรือผู้การทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับลอมนะครับในการ HardtobTV อยู่กับเรือ Essex นะครับ โอเครีบเช็คชื่อนะ ทีมนะครับมี Aircraft Carrier เรือบรรทุกเครื่องบินทีมละ1ลำ เรือ Battleship นะครับประจำเรือประจำบานทีมละ5ลำ Cruiser เรือลาดตระเวนทีมละ4ลำ แล้วก็ Destroyer เรือพิฆาตนะครับทีมละ2ลำมี tier 9 และ 10 นะ ซึ่ง 9 มีเยอะสุดก็เป็นห้องของ tier 9เนาะ โอเค เราเจอกับลูซีเวลนะ โอเคเนี้ย ทุกคนบอกมาว่าลูซีเวลเนี่ยเป็นเรือเป็น เรือบรรทุกเครื่องบินที่แก้ง่ายที่สุดสำหรับ aircraft กันเอง ซึ่งก็คือนะครับ เปิดเครื่องบิน fighter ยัดหน้าเลย เสร็จแล้ว จากนั้นเครื่องบิน fighter เราจะไปเก็บตัวของลูซีเวลเอง แต่ไม่ใช่ปัญหาของลูซีเวลมากลูซีเวลสามารถออกจากระยะได้ แบบ คือเขาปรับแอปมาลึกๆว่า ตัวของลูซิเวลเนี่ย ยังเอาตัวรอดได้อยู่ ขนาดผมอัพเป็น interceptor แล้วอะ ประกบขนาดนั้นอะเนี่ยยังพ้น นี่คือสิ่งที่แปลกประหลาดมากว่า มันไม่เหมือนเดิมแล้วหรอ เพราะเราจะรู้ว่า interceptor เนี่ยจะทำงานเร็วมาก ก็คือ interceptor เนี่ยทำงานเร็วเนี่ยถึง 2.5 วิ กดปุ๊บ 2.5 วิ หลังจากกดนะ จะทำงานทันที ลูซิเวลยังรอด แต่ถ้าเป็นเครื่องบิน fighter ทั่วไปประมาณ 5 วิ นั่นหมายความว่าขนาดแค่นั้นยังรอดก็คือ โอเค ตอนนี้ลูซิเวลเราจะแก้ทางแบบพวกนั้นนะยากหน่อย ถ้าลูซิเวลเขาเลือกที่จะหลบนะ แต่ถ้าจะแทงเลยเนี่ย โอเค อันนี้แน่นอนครับว่าปาดแน่ๆ โอเค ลูซิเวลเปิด เครื่องบิน fighter ข้างเรานะ เราเลี้ยวไปหาอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไร เราเลี้ยวใส่อยู่แล้ว แต่แรกนะ ไม่ได้กลัวนะ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือศัตรูเนี่ยมี เรือที่ยิงระยะไกลได้เนี่ย ก็มีแค่ไอโอวานะมากที่สุดนะ ไม่ใช่ปัญหาเราเลย เครื่องบิน rocket จาก tier 3มานะ tier 3มี2ลำ อันนี้อันตรายหน่อย เพราะว่าเราเป็น ดาดฟ้าเราเป็นไม้เนาะแบบเก่าก็จะบาง ทำให้พวก rocket พวกนี้เล่นกับเราได้ ยังไม่นะครับ ยังไม่เปิด interceptor นะ interceptor เดี๋ยวจะเปิดใส่พวกเนี่ยครับ เครื่องบินของลูซิเวลนะ จะมี fighter เรียบร้อยนะ ให้รูสเวลไม่สามารถมาโจมตีได้อีก แต่บัฟฟาโลก็ยังจะแล่นตรงไปนะ อันนี้เราช่วยไม่ได้แล้ว มาที่นาโปลีนะครับผม Repair Party และ drop ไปครับ ได้มาเน้นๆนะครับ 4 ลูกนะ ดำดิ่งอีกรอบครับ นาโปลิไม่เปิด smoke นะ ไม่ใช่ smoke เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยเรื่อยๆเลย หายไปแล้วนะครับ โดนไป6ลูกแล้วนะ แล้วก็รอบสุดท้ายโดนไปอีก4ลูกนะ ทั้งหมด10ลูกครับ สายไปแล้วครับ คือถ้าจะบอกว่านาโปลีเนี่ย smoke เนี่ยเพิ่งมาแล้วกดใช้ จะคิดแบบนั้นได้ไหม คิดได้นะ แต่กดไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่า1คือเขาเอาตัวรอดไม่ได้แล้ว เขาโดน damage หนักแล้ว มันก็โดนอยู่ดี และ smoke นั้น สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็หมด พอหมดปุ๊บเราโจมตีได้ต่อ ต่างกับว่าถ้าสมมติว่านาโปลีเห็นตอนนี้ว่าเราเนี่ยมาโจมตีอยู่ ค่อยกด smoke จะโอกาสรอดสูงกว่า ประมาณนั้นนะ ดูนะครับ ถ้าเลือกกด smoke ให้ถูกจังหวะมันจะยังไง อันนี้หมดแล้ว เห็นไหมครับ เราสามารถโจมตีได้ต่อทันทีเลย ไม่ได้เสียเลย เราไม่เสียรอบเลยด้วยซ้ำ drop ไปครับ
大空をかけよう。
เครื่องบิน fighter ไม่มีผลกับเรานะ ปิดนาโปลีเป็นที่เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับว่า smoke ที่กดไปนั้นนะมันเปล่าประโยชน์แล้ว เมื่อเทียบกับพวกเรือบรรทุกเครื่องบินที่ สามารถต่อได้หลายๆหลายๆจังหวะ เพราะงั้น smoke ผิดจังหวะก็คือนั่นแหละครับ ก็คือจบแล้ว เพราะมัน ไม่ใช่ smoke ปูแต่เป็น smoke ลากกับพื้น ลากกับตามเรือ ซึ่งมันก็จะระยะเวลาของ smoke อยู่มันก็นานไม่นานเลยแป๊บเดียวเองแล้วก็หาย ขึ้นอยู่กับ action time นะครับ ประมาณนั้น โยโกโมะนี่คือเปิด smoke ครับผมเอาตัวรอดนะ เราปล่อยครับ เราไม่ทำอะไรกับคุณเธอนะ ทำไม่ได้แล้วครับ rocket เราไม่ใช่ปัญหาอะไรกับพวกนี้เลย หลบง่ายครับ กับเรือลำเล็ก แลนต่อ land machine ครับผม แล้วก็ rocket นะ เปิดเครื่องบิน interceptor ดักไว้ครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นกองเรือ aircraft นะ เปิดดักไว้อย่างน้อยเกี่ยวสักลำหนึ่งนะ ได้มาฮะสี่ลำนะครับ จาก เคียสักสักลำหนึ่งนะ Interceptor ครับ แล้วก็กดหนีเลยนะ เพราะว่า ตอร์ปิโดเราอะ เรา save ให้ได้มากที่สุดดีสุดแล้ว ไม่ต้องรีบใช้ครับ เห็นไหมว่า ลูซิเวลหนีได้เลย รอดแล้ว ถ้าไม่มีผลกระทบอะไรแล้วครับ เราเปิดเครื่องบิน เราใช้เครื่องบิน bomb มาเนาะ
Fire on the enemy warship.
ศัตรูอยู่บริเวณที่เพื่อนยิงนะ แล้วก็ถอยไป เจอแล้ว ไม่ถอยนะ เลี้ยวหนีเอาด้วย เลี้ยวยากครับ เลี้ยวไม่ได้เลย เสียครับ เสียกองบินใหญ่เลยนะ ไม่เป็นไรครับ หยิบตอร์ปิโดมาเลย เล่นกองเครื่องบินหลักเราเลยนะ
Capture that area. The enemy team has taken the lead. Fighter airborne.
เครื่องบิน fighter ดักอีกนะ
All stations, protect that target.
หรือเสือปิดจอร์เจียเราไปได้นะ เราก็ไม่ได้เครื่องบิน fighter ด้วย เอ้ยไม่ได้เครื่องบินของโรเซลด้วย ถือว่าผิดพลาดอย่างหนักนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังเล่นได้เรื่อยๆนะ โจมตีนีลอดนะครับ อันนี้จะ ด้วย rocket เนาะก็อาจจะพลาดหน่อยนึง เพราะว่า คุณเธอแล่นเร็วมาก เป็นเรือที่เร็วอยู่แล้ว battleship ที่เร็วอยู่แล้ว ก็เลยพลาดไปเยอะเลย เดี๋ยวสาปิด คิตาคาเซด้วยเครื่องบิน rocket เนาะ ปัญหาเรานะครับ ตอนนี้คือศัตรูเนี่ยโดนปิดซ้ายปิดขวานะ เพราะว่าทางซีกไซซีเราเนี่ยก็ศัตรู สุดซ้ายก็แตกแล้ว ส่วนเราก็บีบด้านนี้เรียบร้อยแล้ว แต่กองเรือใหญ่ของเขาก็อยู่แถวนี้แหละ ไม่ไปไหนหรอก เราก็ต้องตีไซนี้ให้แตก ให้เขา ต้องถอยไปเลย บินออกมาเล็กน้อยครับ เพราะว่า กองเรือเรา เรียกว่าไงดี กองเรือเนี้ยเราโจมตีได้ยากนะ ถ้าหากศัตรูอยู่หลายลำ spot อย่างเดียวครับ มีเซเวลเป็นเป้าที่ดีมากนะ ดำดิ่งครับผม โจมตีลูซิเวลนะ เดี๋ยวจะเปิดเครื่องบิน fighter บนหัวด้วย drop ไปครับ แล้วก็ drop เครื่องบิน fighter ครับ ทิ้งเครื่องบิน interceptor ไว้ โดนยิงมาด้วย HE จากรุ่นนะ เปิด smoke ไว้เลย
The ship is on fire! Fighter airborne.
เปิดเครื่องบิน interceptor บนหัวเราด้วยครับ แลกกันนะ แน่นอนว่าลูซิเวลอ่ะก็เล่นเครื่องบินของตัวเองได้ระยะหนึ่ง ได้ยาวเลยแหละ interceptor เราไปแล้ว แล้วก็ตัวของ นีออดก็จะจมแล้วด้วย แต่ยังไม่จมนะ repair อยู่ หวังให้เพื่อนยิงให้จบจมไปที่เรียบร้อยครับ รุนยิงเรามารอบนู้นเนาะ เอาคืนหน่อยครับ เปิดมาแล้วเครื่องบิน fighter นะ เปิดไล่มาเลยก็ได้ไม่เป็นไร 8 ลูกเน้นๆครับผม
Problem solved, sir.
โจมตีรูสเวลครับ ตอนนี้เราต้องเน้นโจมตีรูสเวลนะ เพราะว่า ศัตรูเนี่ยอยู่ไกล อย่างหนึ่งเลยนะ ศัตรูอยู่ไกล อยู่กับกองเรือเรา ซึ่งเพื่อนเราเล่นได้เรื่อยๆ ส่วนรูสเวลเนี่ยเราสามารถปิดได้ เราก็จะป่วนคุณเธอไปเรื่อยๆครับ ป่วนเลยนะ เต็มที่เลย แต่จะปัญหาใหญ่หน่อย เพราะว่า หนึ่งคือเราทำได้แค่ rocket สองคือ หนึ่งคือเรามี rocket ที่โจมตีได้ และไม่เสียหายหนัก สองคือถ้ายามจำเป็นก็ต้องใช้ เครื่องบินตอร์ปิโด แล้วก็ใช้ interceptor ขวางการบิน แล้วก็ปัญหาใหญ่ตามมาก็คือถ้าหากศัตรู ที่จะ สู้กับเรา ถ้าหากศัตรูยังมีเรือเยอะอยู่เนี่ย เขาสามารถที่จะมาจัดการเราได้ เป็นปัญหากับเราอีกทีหนึ่ง โจมตีไปดีครับ เพราะว่า ตอเนี่ยทำมีผลเสียกับเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างเดียวเท่านั้นใน tier 10 นะ อันนี้เอาแบบ basically เลย ไม่นับ Essex แล้วก็ของตัวนาฮิมอฟ จริงๆต้องแค่ Essex ก็แหละ นาฮิมอฟยังพอได้ HE ยังกันได้อยู่ ส่วน ไอ้พวกอาวุธอื่นๆครับ พวก bomb หรือ rocket เนี่ย สามารถเอาไปเล่นกับเรือลำอื่นได้อย่าง Encounter ที่มาโจมตีเนี่ย เราก็ใช้ไปเรื่อยครับ เนี่ย rocket bomb อันนี้สลับไปเรื่อยๆได้ครับ แต่เราก็ปูควันนะ ทางซ้ายฉีกซ้ายฉีกขวาไปมา ให้คุณศัตรูเขาสงสัยว่าเราจะไปทางไหน ไม่มั่นใจ ก็ไม่เป็นไร อ้อมนะ ไม่ได้กลัวเลยนะ ผมไม่กลัวนะ
By thunder.
ทีมเราเสียเปรียบนะ เสียเปรียบทั้งจำนวนแล้วก็เรื่อง point นะ แต่ไซส์เนี่ยได้เปรียบ แต่ก็อันตรายดี เป้าดีนะ จริงๆ ถ้าหากเดินตรงไปอีกนิดนึงนะทางซ้ายมือ แล้วก็ค่อยหันกลับมาก็จะได้เป้าที่โอเคมาก แต่รีบหน่อย เพราะว่า Encounter อยู่ประชิดแล้ว อันตรายต่อเรามาก หยิบตอร์ปิโดมานะ เดี๋ยวจะสู้กับ Encounter ด้วยเรือเครื่องบินตอร์ปิโดเรานี่แหละ ไปอีกนะ เมื่อกี้ได้หนึ่ง อันนี้เราโดนไฮโดรคลอริกของ Encounter นะ ไม่ได้กลัวเลยครับ ไม่มีใครยิงเราได้นะ จะเห็นก็เห็นไปนะ ได้อีก3ลูกเป็นถึง4แล้ว 4ลูกแล้วนะ ตอร์ปิโดไปครับผม ไปโดน3ลูกนะ เน้นๆเลย แน่นอนว่าปัญหาใหญ่ของเราคือศัตรูใกล้อย่างเงี้ย จะทำให้เรา เครื่องบินที่กลับมาเนี่ยจะโดนโจมตีด้วย ก็จะเป็นปัญหาหน่อย โดนโจมตีครับไม่เป็นไรครับ ต่อโดน1 ลูกนะถ้าศัตรูเลี้ยวขวาก็จมนะ
大空をかけよう。
น้ำท่วมจมไปที่เรียบร้อยครับ ไม่มีสโมกนะ ช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วตอนนี้ ดูเสือมาครับผม เราเล่นตรงนะ เล่นตามระยะ line up ที่เครื่องบินเราไปนะ เปิดเครื่องบิน interceptor ดักไว้นะ และเปลี่ยนเครื่องบินทันที เพราะว่า bomb เราไม่มีผลนะ ไม่มีประโยชน์เลยครับ เปิดมาบังเฉยๆนะ ได้มา5ลำนะ6ลำ7ลำ8ลำนะครับ ไม่ได้กลับสักลำนะเมื่อกี้ แต่ตอร์ปิโดก็มาอยู่นะ ใช่ว่าไม่ได้ปล่อย ยังโอเคอยู่ครับ หาระยะที่ดีนะ อันนี้ปัญหาใหญ่เพราะศัตรูเลี้ยวขวาด้วย โจมตีไปก่อนนะครับ นอนหมดเลยนะ ถ้าเข้าเบ็ดเนี่ยก็จะได้ damage นะ แต่ไม่เป็นไร หยิบตอร์ปิโดมาเล่นนะ เดี๋ยวมาจัดการ ลำดิ่งนะ เราไม่เหลือเครื่องบินอะไรมากมายครับ รอระยะแป๊บนึงนะ Repair Party ครับ แล้วก็ drop ไปรีบกลับครับผม ให้ Repair Party นำเครื่องบินทั้งหมดกลับมาให้ได้นะ เท่าที่ทำได้ ได้แค่1ลำด้วย น่าเสียดายมากนะ เราไม่เหลือเครื่องบินแล้วครับ เดี๋ยวสามมาซ้ายมือนะ ยังเล่น rocket ได้ครับ เล่นไปครับ เราโดนปิดไปนะ โดยเคียวสากนะ ปิดมาปิดไปไม่เป็นไรครับ เรือลูซิเวลนะครับ เกือบ2นาทีแล้วก็ point เราก็800แล้วนำครับ ซึ่ง เรือที่มามุ่งเน้นเราเนี่ยจนลืมกองเรือใหญ่เราเนี่ย มีหลายลำอยู่นะ มีอยู่ทั้งหมด3ลำนะ 3-4 ลำเลยนะ ก็จะมีของตัวของมาเซก ตัวของเทียซากแล้วก็อินเคาน์เตอร์รวมทั้งลูซิเวลนะ ทำให้เรา ดึง space มา เพื่อนก็เลยเอาตัวรอดจากนั้นมาเซกก็จมลงครับนี่ครับ ลืมตัวไปหรือเปล่าครับว่ายังไงเราก็ชนะนะตอนนี้เราได้เปรียบแล้ว
エンタープライズ先輩、私の活躍を見ましたか？
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับยังไงก็ฝากกดไลค์เพิ่มมองช่องของเราสนับสนุนพวกเราที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ